กรุงเทพต้องสะเทือนนะครับ เพราะว่าต้องตัดถนนใหม่ครั้งสำคัญครับ มีการเวนคืนที่ดินกว่า สามพัน แปลงนะครับ งบประมาณเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ผ่านหมู่บ้านผ่านโครงการเพียบเลย เอายังไงดีเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สิ่งที่ทุกคนนะครับ ผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของดราม่าการเวนคืนที่ดินครับ ก็เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับที่มีดราม่าว่านายคนหนึ่งนี่นะทำการซื้อบ้านนะครับที่โครงการดังอีกด้วย แต่ดันฮะไปอยู่ในแนวเวนคืนครับ ก็เรียกว่ามาเตือนภัยกันอย่างใหญ่เลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการเวนคืนไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับ ถ้าต้องทำถนนตัดผ่านเพื่อสาธารณประโยชน์ รัฐบาลเนี่ยก็จะจ่ายค่าชดเชยให้กับทางเจ้าของที่ดินด้วยนะครับ โดยราคาเนี่ยจะมีการอ้างอิงกับราคาประเมินนะครับ แต่อย่างที่หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าราคาตลาดเนี่ยปกตินะมันก็จะแพงกว่าราคาประเมินครับ และนี่ไม่นับเรื่องของการโยกย้ายบ้านด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าทำให้เกิดความวุ่นวายสำหรับคนที่เป็นเจ้าของบ้านครับซึ่งในกรณีที่แบบว่าโดนเต็มๆเนี่ยต้องขายยกแปลงเลย อันนี้ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าบางที่เนี่ยนะมันโดนไปเสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะจ่ายนะครับที่ดินที่ถูกเวนคืนไปนะครับ รวมถึงนะ ถ้าหากที่ดินเก่าที่ถูกตัดไปนี่นะครับ มีมูลค่าที่ลดลงเนี่ยก็จะจ่ายค่าชดเชยตรงนั้นด้วยนะครับ กล่าวก็คือนะโดยทั่วไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างยุติธรรมประมาณนึงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการโยกย้ายเรื่องของธุรกิจเรื่องของการอยู่อาศัยเป็นสำคัญครับและเขาจะมีข้อสงสัยว่าถ้าหากเราได้ราคาที่ไม่พอใจเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับ มันสามารถอุทธรณ์นะครับ ขอเพิ่มราคาเงินค่าทดแทนได้ด้วยนะฮะ ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ และต้องฟ้องคดีต่อศาลนะครับ ภายในเวลา หนึ่ง ปีฮะ และล่าสุดนะครับ ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังทำโครงข่ายอันใหม่นะครับ ตรงแถบกรุงเทพใต้นะฮะ มีงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ ทำถนน หก เลน ยี่สิบ กิโล ตัดผ่านเมืองตัดผ่านบ้านตัดผ่านโครงการเพียบครับ ตรงนี้จะทำการเชื่อมตัวสุขสวัสดิ์เพชรเกษมแล้วก็วงแหวนใต้อีกด้วยครับ ปกติการเวนคืนเนี่ยที่อยู่ในชุมชนหรือว่าในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นเนี่ยจะได้แก่พวกแนวรถไฟฟ้านะครับ แต่นี่คืออีกหนึ่งโครงการที่ค่อนข้างตัดผ่านกลางเมืองเหมือนกัน หากดูจากแผนที่เนี่ยจะเห็นภาพว่าไอ้ตรงจุดสีชมพูเนี่ยนะครับก็เป็นจุดแนวเวนคืนนะ เช่นเช่นตรงนี้เนี่ยเป็นแนวเวนคืนของรถไฟฟ้านะครับและส่วนตัวโครงการที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเส้นโครงการอันนี้นะครับก็คือตรงแถบสุขสวัสดิ์เพชรเกษมตรงนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยการทำถนนหนทางเนี่ยนะครับก็ต้องการทำให้ ระบายนะครับรถยนต์จากในเมืองเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยออกมาข้างนอกได้อย่างรวดเร็วได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับกล่าวคือถ้าถนนมันมีคอขวดเยอะๆเนี่ยมันก็วิ่งไปค่อนข้างยากนะครับแล้วก็โซนโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่แบบเป็นถนนดั้งเดิมถนนเก่าๆนะครับซึ่งการออกแบบแบบก่อนๆเนี่ยก็จะแหมถนนเส้นเล็กครับรถติดมีไฟดงไฟแดงความหนาแน่นสูงแต่ว่าทำถนนเส้นใหญ่แบบหกเลนตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเชื่อมเส้นสำคัญอย่างเช่นพวกกาญจนาวงแหวนใต้พวกนี้ครับทำให้รถเนี่ยระบายออกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการออกแบบถนนเส้นใหญ่แบบนี้นะครับมันก็จะโฟลว์ค่อนข้างดีกว่าถนนทั่วไปนะครับอย่างเช่นไม่มีไฟแดงครับพอเจอแยกเนี่ยก็มีสะพานข้ามแยกยูเทิร์นอะไรก็ง่ายเลี้ยวรถอะไรก็ค่อนข้างง่ายครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการทำทางยกระดับนะตรงสะพานพระรามเก้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไปต่อเรื่องของทางพิเศษเลยนะออกพระรามสองลงใต้ไปเลยครับดังนั้นเนี่ยพอเส้นใหม่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเชื่อมโยงนะครับไปถนนเส้นหลักๆนะฮะตรงเนี่ยวงแหวนข้างล่างตรงนี้นะครับหรือไปทางกาญจนาเพชรเกษมแล้วก็ออกนอกเมืองนะครับเช่นไปทางนครปฐมครับหรือว่าออกมอเตอร์เวย์ตัวใหม่นะครับที่ไปทางกาญก็ได้ครับซึ่งพอเราซูมเข้ามาเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามันเป็นโซนพื้นที่ที่แบบเอ่อมีบ้านคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรียกว่ารวมกันเนี่ย สามพัน กว่าแปลงนะครับแล้วก็หลายหลังคาเรือนนะซึ่งก็ผ่านหมู่บ้านโครงการสำคัญสำคัญเนี่ยหลายโครงการเลยนะครับโดยพื้นที่รวมเนี่ยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หลังคาเรือนนะครับแล้วก็ตั้งค่าชดเชยไปเนี่ยประมาณ เก้าพันสองร้อย ล้านบาทครับเอาจริงๆนะหากดูโดยภาพรวมของกรุงเทพนะครับถนนเส้นใหญ่เนี่ยก็คือมีมาเรื่อยๆแหละมีแต่โซนโซนนี้แหละครับที่เป็นถนนเส้นเล็กๆค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยพอทำปุ๊บเนี่ยการเดินทางโดยรวมมันจะสะดวกนะครับหลายคนก็มีการถามว่าเอ้าทำไปแล้วฉันจะที่ดินจะราคาขึ้นไหมนะครับต้องเวนคืนเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าซึ่งพี่สุรเชษฐ์กองชีพนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Property ดี เอ็น เอ นะฮะได้ออกมาบอกด้วยว่าการตัดถนนตรงนี้เนี่ยเป็นการเปิดหน้าดินนะครับก็คือเปิดทั้งสองฝั่งทำให้ให้เข้าถึงได้อย่างง่ายขึ้นนะครับจากเดิมถนนเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับพอมีหน้าดินพอมีถนนเส้นใหญ่ขึ้นมา traffic คน flow เข้ามาเนี่ยนะครับมูลค่าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไม่ได้เพิ่งเปิดนะก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมีคนพัฒนาโครงการมาอย่างมากมายต้องบอกว่าพอตัดถนนปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีคนที่เข้ามาทำโครงการนั่นแหละนะครับอสังหาเนี่ยทำอย่างไวฮะมีทั้งทาวน์เฮาส์นะครับ สองถึงสาม ล้านบาทรวมถึงราคาบ้านเดี่ยวที่ราคาแบบยี่สิบล้านบาทต่อหลังก็มีครับซึ่งจากการรายงานของทาง The Realist นะครับก็คือเขาบอกว่าในโซนแรกนะฮะตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งและกัลปพฤกษ์นี่นะครับก็มีหลายโครงการเลยนะครับเช่น The Golden Empire นะครับสาทรนะ Golden Legend นะครับ The City ก็คือโครงการที่อยู่ในแนวเวนคืนตรงนี้นะครับต่อไปอีกแนวนึงนะครับนั่นคือตรงพระรามสองแล้วก็พุทธบูชานะครับมีหลายโครงการเหมือนกันนะครับเช่นศุภาลัยพรีโมนะครับ Ever City นะครับ The Prino แล้วมีชุมชนดั้งเดิมอีกเยอะเลยนะครับโซนต่อไปครับตรงประชาอุทิศนะครับแล้วก็กาญจนาภิเษกนะก็ได้แก่ Golden Town นะครับพฤกษาวิวนะฮะแล้วก็ The Grand ครับก็เป็นโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับหมายความว่า ยี่สิบ กิโลตรงนี้เนี่ยนะครับก็ผ่านโครงการซะเยอะเลยนะงบประมาณทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับก็เรียกว่างบเวนคืนเนี่ยก็เล่นไปแล้ว เก้าพัน ถึงหมื่นล้านนะฮะก็คือค่าเวนคืนเนี่ยแพงกว่าค่าก่อสร้างอีกครับยังไงก็จับตากันดูตอนต่อไปนะครับถึงแม้จะมีความขรุขระในช่วงแรกๆบ้างนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันดีต่อประเทศอย่างแน่นอนนะที่ต่อเมืองอย่างแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนๆเขียนว่าไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามที่ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับแล้วใครอยากจะฟังเขาด้วยข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็นสัมมนานะผมเปิดสัมมนาสดสองวันนะครับเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับฉบับของคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงโดยใช้ระบบการเงินครับใครชอบข้อมูลเยอะๆเนี่ยนะครับก็ติดต่อ add ไลน์กันมาข้างล่างนี้ได้เลยนะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสุดท้ายทีเล่นกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ